อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม flintzaza dinobot นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับใน map เราอยู่กับใน map Minecraft กันนะครับผมเราเข้าสู่ อี พี สองแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ flintzaza ช่อง flintzaza dinobot ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้เราทำ Minecraft ต่อไปนะครับผม ซึ่งหลังจาก อี พี ที่แล้วที่เราได้มีเหล็กผมหลังไมค์ผมก็ไปตัดขนแกะแล้วก็ทำเตียงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝนตกพอดีอีกแล้ว ซึ่งเราก็ได้อัปเดตไก่ โอ้ มานี่ เราก็ได้ทำฟาร์มวัวกับไก่ แต่วัวมันดันมีตัวเดียว ตามมา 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 โอเค อืมให้ตัวนี้กับตัวนี้ โอเค มันก็จะออกมาเป็นลูกไก่ เรียบร้อย โอเค ภารกิจในวันนี้ของพวกเรานะครับผมก็คือการหาวัวอีกหนึ่งตัวให้ได้นะครับ เพราะแถบนี้มันมีแค่วัวแค่หนึ่งตัวนะครับผม ซึ่งก็คือตัวนั้น โอ้ เข้าตัว เข้าตัวแล้วนี่ อุ้ย โอเค เราก็ได้ได้วิชหรือข้าวมาแล้วนะครับผม โอเค นะครับผม เดี๋ยวเราขอตัด ขอตัดช่วงไปตอนที่ฝนหยุดเลยนะครับผม
A few moments later.
ระหว่างนี้ฝนมันหยุดช้ามากเลยนะครับผม แล้วก็จะพาทัวร์แถวๆบ้านเราครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ แกะมันมีเยอะมาก แต่นี้เราจะไม่เลี้ยงแกะก่อนนะครับผม เผื่อออกมาแกะมันยังมีเยอะ ไหนจะตรงนู้นอีกนะครับผม ซึ่ง ฟ้ามันมืดแล้ว เราก็คงต้องไปนอนก่อนสินะ โอเค นอนก่อน โอเค ตอนตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นกับคุณคิลเลอร์เฟิร์สว่าคุณคิลเลอร์เฟิร์สติดภารกิจนะครับผม เลยไม่ได้มาเล่นกับผมนะครับผม แต่หลังไมค์แต่หลังไมค์เขาก็ยังเล่นกับผมอยู่นะครับ ซอมบี้เยอะ เก็บไว้ให้หมากิน เพื่อเราเลี้ยงหมาครับ หมามันจะได้ไป ฆ่าพวกซอมบี้ได้ด้วย โอเค ตก ตก โอ้ ไก่มันตัวแล้ว บ๊อบบี้ตัวแล้ว ไปกันต่อ ภารกิจเรายังไม่จบนะครับ การหาวัวนี่มันช่างยาก ไปอยู่บนต้นไม้ดีกว่า ต้นไม้อยากจะแหว่งแหว่งหน่อยผมปีนไปหลายรอบ ฝนก็หยุดแล้ว โอเค โอ๊ย อ่ะ มามามา มา มากระโดดไม่ถึง โอ้ เปลืองเวลาก็ตอนนี้แหละนะครับท่านผู้ชม เสียเวลาก็ตอนนี้ละ กว่าจะปีนขึ้นไป ช่างมา มา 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 ขุดต้นไม้ ตรงนี้มันก็อาจจะดูสวยๆหน่อยนะครับผม อาหารหลอดเริ่มหมดแล้วนะครับ โอ้ วัวเจอวัวแล้วนะครับ อ้อ วัว มานี่ มานี่ มานี่เร็ว มานี่ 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 อย่าตกหลุม มานี่ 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 ตามเรามา เจ้าวัวน้อย ตามเรามา ตามเรามาเนี่ยมานี่ เราเจอวัวแล้วนะครับ ตามมา ตามมา อืม ซอยยิกยิก ตามมา เข้ามาได้มา โอเค อืม มาทางนี้ กรงมันจะเบียดกันตายหรือเปล่าเนี่ย มานี่ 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 ตื่นเต้นทำไม เข้ากรงของแกไป แต่เหมือนกรงจะไม่พอนะครับผม ทำไงดีเนี่ย ไปฝากในกรงไก่ก่อนแล้วกัน ไม่ได้อีก อืม ผมคงต้องขังมันไว้ก่อน ไว้มือนี้ได้ไหม ไม่ได้อีก เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป นายเห็นข้าวไหมอยากกินข้าวเปล่า เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปเราจะทำกรงให้นายชั่วคราว อยู่ชั่วคราวนะ ออกสิ กรงแบบชั่วคราวนะครับท่านผู้ชม มันก็อาจจะดูไม่สวย เพราะมันชั่วคราว ต่อ ต่อ มันก็อาจจะดูผิดแปลกทรงไปหน่อย เพราะมันชั่วคราว มานี่เร็ว อยากกินอาหารอร่อยอร่อยมา มานี่ มานี่ เข้ามา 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 เบียดกันเข้าไปน่ะ อืม อ้าว แล้วเราจะออกไงเนี่ย โอเค อยู่ในนั้นก่อน เอ่อ อาหาร ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราต้องกินเนื้อซอมบี้เป็นอาหาร โอ้ คลิปลงทุกวันเสาร์ไม่ก็อาทิตย์นะครับ เสาร์ไม่ก็อาทิตย์ บางทีก็เสาร์ บางทีก็อาทิตย์ บางทีก็สองวัน แล้วแต่นะครับผม ว่าผมจะว่างมา เราเอาสติ๊กไปไหนแล้วอ่ะ สติ๊กอ่ะ สติ๊ก ไม้ก็จะหมดแล้ว ถึงเวลาแล้วสินะ ไม้ อ่า อ่า เดี๋ยวเราขอตัดช่วงไปตอนที่เราตัดไม้แล้วเตรียมพร้อมจะวางกรง ก็ตอนนี้นะครับผม เราได้ไปเตรียมของมา ไปตัดไม้มาเรียบร้อย โอเคก็ อ่า ขยายกรงมัน เดี๋ยวเดี๋ยว แถวนี้น่ะ เผื่อไว้ทำกรงของแกะด้วยนะครับผม โอเค ขยายประมาณนี้ก่อน แล้วก็ทำ ทำ ขยายด้านหลังด้วย เออ มันก็หมดแล้ว ทำไงดี ไม่ต้องทำไงหรอก มันมีแค่นี้แล้วก็ทำแค่นี้ เดี๋ยว ผมว่าผมทำอย่างนี้ดีกว่า อืม แล้วก็ อ่า ไม่ต้องหรอก เก็บส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับผม วาง แป๊บหนึ่งนะ เจ้าวัว โอ้ฟ้ามืดแล้ว อืม ไม่พอ เออ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาทำใหม่ ทำใหม่แป๊บนึงนะ ขอไปนอนก่อน เราจะไปนอนก่อนนะครับท่านผู้ชม เข้าไปนะฮะ ไปนอน เออ โอเค มา มาทำต่อ หืม มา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 อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อืม อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับฟาร์มของฉัน อืม ขยายกรงมาแค่นี้ก่อน ก็ไปขุดกรง สองสี่ ห้า โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องขุดอันนี้อยู่ละ ก็เอาอันนี้มา อืม ก็จะได้ประมาณนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก อย่าไปคิดมาก วางตรงนี้ แล้วก็มุมตรงนี้ วางสิ แล้วก็ด้านหลังอีกมุมหนึ่งนะครับ วาง วาง ต้องอยู่ใกล้ๆหน่อย วาง โอเค โอเค มาที่เหลือแค่ขนย้าย อยากออกมาไหมหนู ฉันรู้ว่าแกอยากออกมา เพราะฉะนั้น มาเนี่ย มากันทีละตัวนะจ๊ะ มานี่ มานี่ เข้าไปในกรง มาเร็ว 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 อืมเรียบร้อย ทีนี้เราก็แค่ผสมพันธุ์ ฟึบ อุ้ย โทษ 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 อู้ บับบี้เกิดแล้ว โอเค ก็วาง วาง เก็บที่เหลือไปให้ไก่ดีกว่า โอ้ ไข่เยอะใช้ได้ อืม อย่างนี้ กับอันนี้ แล้วก็เอานี้ กับอันนี้ เรียบร้อย ออกมาเยอะ อืม ตรงนี้ดีกว่า โตไว้แค่นี้ก่อน โอเคนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ครับผม ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สำหรับ อี พี หน้าถ้าใคร สำหรับ อี พี หน้าถ้าใครนะครับผมอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ